สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ค้ามือใหม่นะคะ อาจารย์ซิมอินเตอร์ค่ะ ณ ปัจจุบันนี้ทุกคนก็เจอวิกฤตเศรษฐกิจ เจอวิกฤตเกี่ยวกับโรคระบาดนะคะ หลายต่อหลายคนนะคะที่ผันตัวเองมาเป็นแม่ค้าออนไลน์ หลายต่อหลายคนที่ผันตัวเองมาทำธุรกิจออนไลน์ แล้วถามว่าธุรกิจออนไลน์มันทำยากไหม มันก็ไม่ยากนะคะ มันทำง่ายไหม มันก็ไม่ง่ายนะคะ วันนี้ถ้าคุณกำลังมองหาวิธีการวิธีทำในเรื่องของการขาย ในเรื่องของการทำเพจ สร้างเพจ สร้างโฆษณา อาจารย์ซิมมีห้องเรียนสัมมนาออนไลน์ตลอด 24 ชั่วโมง คอย support ให้กับแม่ค้ามือใหม่อยู่นะคะ ถ้าใครสนใจอยากจะหาห้องเรียน อยากจะหาอาจารย์ดีๆ อยากจะหาโค้ชดีๆ ให้ทักเข้ามาได้ในใต้คลิปนี้เลยค่ะ ถ้าท่านใดที่ทักมาในใต้คลิปนี้ เราเปิดโอกาสให้เรียนฟรีเลยนะคะ ปกติจากคอร์สเรียน 6,999 บาท ถ้าคุณได้ชมคลิปนี้แล้วแคปหน้าจอ คอมเมนต์ใต้โพสต์ ท่านจะได้เรียนฟรี ตั้งแต่ 0 ถึงหลักร้อยเลยทีเดียวนะคะ ถ้าใครสนใจพบกันในคอร์สเรียนค่ะ สวัสดีค่ะ